ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเนาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้บรรยากาศบ่หนาวปานใดแต่บดเนาะ หนาวเย็นยามมื้อเช้า ยามมื้อคืนพออยู่ อ้าว มื้อนี้สิพามาชม สวนพู้นล่ะ ตาสวัสดิ์เนี่ย ตาสวัสดิ์บ่หนาวเลยมื้อนี้ หดสวนอย่างเดียว ตาสวัสดิ์ตาสวัสดิ์หนาวบ่
ว่ามื้อนี้ว่าหนาวปานใดวะ
โอ้ทางนั้นหนาวบ่น้อผิงไฟอยู่ทางนั้นน้อ มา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 อาบน้ำตอนเช้าๆดู เฮียมาเบิ่งตาสวัสดิ์ดูเราบ่หนาวเด้มื้อน่ะ
หนาวในเหี่ยวออกขึ้นเหี่ยหน่อยเหี่ย
บรรยากาศ บรรยากาศ
ขึ้นเหี่ยวออกมันขึ้นไหม
บรรยากาศเหี่ยออก
ขึ้นเหี่ยวออกวะ
ตอนเช้าเด้เป็นจั่งใด
น้ำโซ่ส่งหนาวเนี่ยหน่อยนึง
ตาสวัสดิ์เรามาหดสวน มาหดผักสวนครัวเรา มีบัก เขียมีผัก สวนครัวเราอ้อเหยาะแอะแงะเรานี่ล่ะ มีบักเขียมี กะเพรา โหระพา
ทั้งเพีย นี่ละ
อืมเบิ่งตาสวัสดิ์ดู เรากำลังหดสวน เกษตรอ้อเหยาะแอะแงะเรา มื้อนี้หนาวบ่น้อคือหดสวนแต่เช้าตาสวัสดิ์
ว่าหนาวปานใดมื้อนี่ร้อน
ปาดโธ่ เอา
ร้อนลงขึ้นเหี่ยวออกไหม
เอาเป็นจั่งใดหนาวบ่เจ้านายุทธเอ้ยหนาวบ่
มื้อนี้บ่หนาวปานใดดอกไคเขา
มื้อนี้บ่หนาวปานใดติ
บ้านอยู่
มาชมวิวติ
ย่างออกมาเล่น
ย่างออกมาเล่น มื้อนี้รู้สึกบ่หนาวปานใดตาสวัสดิ์มาหดสวน
แต่ว่าลมอยู่ลมมีขี้ฟ้า
ทวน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 
คันคันบ่ลมก็บ่หนาว มันหนาวน้ำลมเนี่ย
กินจักเที่ยบ่น้อปลูกเนี่ย
กินตัวหมูเศร้ากับผัดกะเพราเด้อ
<laughs> กินอยู่เดี๋ยวจะจมบักสีดาไว้ใส่เจ้าสองต้นแม่นี่แม่หดไว้อยู่นี่แม่
อันนี้เขาจะไปปลูกอยู่
เออ
เราจะปลูกข้างกันไปหั่นล่ะ
บักสีดาใจแดงลูกสาวหลาเพิ่นอันนั่นไว้ท่าโอ้มื้อนี้คือใส่เสื้อสวยแท้ตาสวัสดิ์
ฮะ
ใส่เสื้อสวยแท้มื้อนี้
โอ้ย เดี๋ยวลูกสาวเอามาให้เลยลุง
<laughs> อุ้ยคักแต่เนาะ
คักแท้ใช่ปะ
เพื่อ ว่าอุ้ยบ้านเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะบรรยากาศบ้านเฮามื้อนี้รู้สึกว่าบดบด
จะ
เว้าเรื่องฝัน
เออ มีฝันมาอีกแล้ว <laughs> ยายศิลป์แฮ่งมักอยู่ฝัน <laughs> ยายศิลป์มัก <laughs> โอ้ยปะโถคือมีคนปลูกป่าว่าซั่นว่าข้างหลังเราเนี่ย ปลูกป่าแท้ตัวนี้แม่เนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกทุกอย่างติ
ทุกอย่างที่กินได้
เออ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้
ปลูกทุกอย่างที่กินได้ว่าติว่าเราว่าปลูกทุกอย่างที่กินได้พะนะ ว่าเรา
บ่ได้ซื้อบ่ได้
บ่ได้ซื้อบ่ได้หา
หา
เอามื้อนี้ยายศิลป์
บ่ได้ขาย
พามาชมตาสวัสดิ์รดสวน บรรยากาศมันดีเนาะเราก็เลยมา บ่หนาวแรงอะแหม คันแม่นหนาวแรงเลาบ่มาดอกเลาบ่ออกจากกองไฟ เลาก็สิปลูกบัก
มื้อนี้มันบ่หนาวมื้อนี้มันบ่หนาว
บักเขือก็สิมีสี่ห้าหกต้นตะไคร้ก็มีสี่กอ แต่บูรพากับอันนี้เพิ่นน่ะ มันบ่มีคนกินเนาะปลูกแล้วมันก็กินบ่ทันเราก็ มันก็
ปล่อยให้เป็นดอกแต่เป็นพันธุ์มัน
เป็นดอกเป็นพันธุ์ต่อซั้นเลาว่า ป่าบักใหญ่เลย เอ้ามื้อนี้ยายศิลป์สิพามาชม สวนเกษตรอ้อเญาะแอะแงะส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งตาสวัสดิ์เลาท้าทายกับอากาศหนาว เอาไว้ส่ำนี้ก่อนผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้แอดเสรีแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ